งานตรุษจีนได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อค่ำของวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด
ค่ะ
กุมภาพันธ์นะครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์มาเปิดยิ่งใหญ่อลังการมากเลยที่อุทยานสวรรค์ไปดูภาพกันครับ
ค่ะ
ครับจำนวนคนที่อยู่ในงานนะครับคาดว่าประมาณเกือบ สองหมื่น คนนะฮะเกือบสองหมื่น
เยอะมากๆเลยนะคะ
คน เฉพาะเก้าอี้ที่วางอยู่ตรงบริเวณกลางเลยนะฮะด้านหน้าเวทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประมาณเกือบ ห้าพัน ที่นั่ง
ก็เต็มหมดทุกเก้าอี้เลยทีเดียวนะคะ
เต็มหมดนะฮะแน่นเลยแล้วก็อัศจรรย์อีกสามทิศเลยนะฮะสามทิศเลยนะอัศจรรย์นี่สูงหลายชั้นนะครับทั้งหมดเต็มแล้วก็มียืนมุงดูอีกคนนี่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับกับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
กับงานการเปิดงานนะครับในงานนั้นก็จะมีเยอะนะฮะสื่อมวลชนเราไปเยอะแล้วก็ เอ็น ที วี เราถ่ายทอดสดด้วยนะครับสองชั่วโมงครึ่งเมื่อค่ำวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการก็จะเห็นภาพอย่างละเอียดเลยนี่ฮะดูคนนะครับเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายชนินทร์บัวประเสริฐนะครับก็ได้มาถึงแล้วก็ได้มีนายสมเกียรติกตาพินันท์คนนี้เป็นประธานจัดงานปีนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นประธานเถานัง ปี สี่เก้าห้าศูนย์นะได้กล่าวรายงานแล้วก็ได้มีการเชิญ คุณพิญโยนิโรจน์นะครับอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมาเป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้กับผู้สนับสนุนการจัดงานก็มอบให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบให้นายแล้วก็มีนายอำนาจศิริชัยนะครับแล้วก็นายจิตรเกษมนิโรจน์นะครับขึ้นรับเกียรติบัตร ซึ่งผู้ว่าราชการนะครับก็ได้มอบเกียรติบัตรด้วยนะครับได้มอบให้กับผู้สนับสนุนเอกชนต่างๆเช่นบริษัทไทยน้ำทิพย์บริษัท Advanced Info Service บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วนายอำนาจสิริชัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้มอบให้อีกหลายรายนะครับเช่นมรกตสินธุสุวรรณเคมีคอลอุตสาหกรรมนมไทยร้านจันสุวรรณโมจิร้านกุหลาบ ร้านโมจิแม่กุหลาบนะครับ ส่วนของนายกเทศมนตรีนะครับก็ได้มอบให้กับบริษัทดัชมิลบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารไทยบริษัทนครสวรรค์สยามโนวาหนึ่งเก้าแปดห้าพาโตเคมีอุตสาหกรรมจำกัด ที โอ ที จำกัดและกสทโทรคมนาคมนะฮะงานนั้นสนุกสนานหลังจากที่ได้มีการ
ค่ะ
กล่าวเปิดงานมีการแสดงของกายกรรมจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับมาแสดงให้ชมกัน
ประชาชนจีนนะคะ ค่ะ
สนุกตื่นตาตื่นใจมาก
และนอกจากนี้ก็มีการจุดพลุด้วยใช่ไหมคะ
จุดฟุแล้วก็บอกผู้เนี่ยเป็นของคนนครสวรรค์ทำนะฮะ
อืม
ก็ดีนะครับเป็นงานที่สร้างโดยคนนครสวรรค์แม้แต่ผู้เนี่ยจริงๆแล้วต้องไปจ้างที่อื่นที่เขาชำนาญแต่ว่าคนนครสวรรค์เนี่ยเก่งๆเยอะนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ทำพลุมาโชว์สวยคนฮือฮากันทั้งงานเลยนะครับเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ ทำให้ท้องฟ้านี่สว่างไสวไปด้วยนะคะ
อุทยานสวรรค์ตรงนั้นใครที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับในช่วงที่มีการยิงพลุกันเนี่ยเห็นได้ทุกทิศ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ มีรูปแบบต่างๆสวยงามนะครับนี่คุณธัญญาบัวประเสริฐนะครับ
เราจะเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษามหาราชันนะครับ ปีนี้เราก็คณะกรรมการจัดงานเจ้าพ่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าสิบ ก็จะจัด งานอันยิ่งใหญ่นะครับ โดยมีกายกรรมนะฮะมาจากประเทศสาธารณรัฐประชาประชาชนจีนนะฮะ ฉงชิ่งคณะกรรมการฉงชิ่ง ว่านโจวนะครับ ซึ่งชนะเลิศมาจาก ประเทศปักกิ่งนะนะครับ แล้วก็มี การแสดงที่ริมริมริมน้ำนะฮะ เรียกว่าทอดทองดีคุณพระช่วยนะฮะจะมาแสดง ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาถึง สิบ ยี่สิบสอง กุมภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วเราก็มีงิ้ว อยู่ สามโรงนะ มีงิ้วแต้จิ๋วสองโรง งิ้วไหหลำหนึ่งโรงนะครับ แล้วเรามีประติมากรรมโคมไฟนะฮะ เอ่อซึ่งเอ่อประเทศจีนนะฮะได้มาจัดมีโคมไฟมีมังกร ใหญ่ที่สุดนะฮะอยู่ในริมน้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็มีเอ่อ มีเขาเรียกว่าตุ๊กตานะฮะมีแล้วก็มีเทพ เทพเจ้าชัยสิงเอี้ยนะฮะเขาเรียกว่าชัยสิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภ แล้วก็มีเอ่อป้อยเซียนนะฮะ แล้วก็มีเอ่อ โคมไฟเอ่อร้อยตระกูลร้อยแส้นะครับ อยู่ที่เกาะเขาเรียกเกาะท่าเรือจ้างนะครับ ก็ปีนี้ก็ทางคณะกรรมการจัดงาน องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ของเรานี่ก็เราจะจัดอันยิ่งใหญ่อลังการนะฮะก็ขอเชิญชวน ชาว ตลาดปากน้ำโพและก็ ทั้งประเทศ ประเทศไทยเราและก็ต่างประเทศนะฮะขอขอมา ชวนเชิญ งานของเราแล้วก็เราก็มีวันที่ยี่สิบนะฮะก็ได้ทูลเชิญ พระเทพสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดานะฮะได้เสด็จมาทอดพระเนตรงานประเพณีแห่ แห่ของเรานะฮะซึ่งมี ยี่สิบสามขบวนนะฮะปีนี้ก็จัดอย่างสวยงามนะฮะอลังตาครับก็ขอเชิญชวน พี่น้องชาว ทั้งประเทศนะฮะขอ